เกล้ากระผมนายรณภพจำปาเทศนักวิชาการวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธี ในการทำบุญโรงพยาบาลพิจิตร จะนิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพล สรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังคา โยปาหุนายโย ทาทินายโยอิสัพพะโสภวตุสัพพมังคลังรักภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ
ลำดับที่สองขอกราบเรียนเชิญ ลำดับที่สามขอเรียนเชิญนายแพทย์โชติภาวะสุทธิกุล พิษณุโลกพระเทพมุนีรองเจ้าคณะภาคสี่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระเทพปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาคสี่วัดตากฟ้านครสวรรค์พระเทพวชิ
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย
โย วิวันยันตุสัพพะโล โค วิ นัสตุมาเตภวันวันตรายโย
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ที่เคารพที่เคารพรักอย่างยิ่ง กับผมนายแพทย์โชติภาวสุกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิจิตร ในนามของคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพิจิตร ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่ได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพล โรงพยาบาลพิจิตรในครั้งนี้ โรงพยาบาลพิจิตรเป็นโรงพยาบาลทั่วไป มีเตียงรองรับผู้ป่วยตามกรอบ สี่ร้อย เตียง มีบุคลากร หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง คน รับผิดชอบในเขตอำเภอเมือง และโรงพยาบาลชุมชนในเขตเครือข่ายที่ต้องรับผิดชอบ ทั้งสิ้น สิบเอ็ด แห่ง และรองรับระบบการส่งต่อจากเขตรอยต่อ ในจังหวัดที่ล้อมรอบพิจิตร ได้แก่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้พื้นที่รับบริการผู้ป่วยไม่เพียงพอและขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระราชวชิรคุณาคาร หลวงปู่ทองดีอนิโค ประธานสงฆ์วัดใหม่ปลายห้วย จัดสร้างอาคารสงฆ์อาพาธ และหอผู้ป่วยอายุรกรรม สี่ ชั้น พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ ชื่ออาคารหลวงปู่ทองดีอนิโค หนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในวงเงิน สี่สิบสาม ล้านบาท และจัดสร้างอาคารหลวงปู่ทองดีอนิโค สอง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอาคารพักและรักษาผู้ป่วยจำนวน เจ็ด ชั้น พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ในวงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทำให้สามารถเพิ่มศักย
เพื่ออนุโมทนาสาธุการเนื่องในมงคลโอกาสพิธี เจริญพระพุทธมนต์ทำบุญโรงพยาบาลพิจิตร และเพื่อเป็น คำบรรณาการแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบ การดำเนินงาน ด้านสาธารณสงเคราะห์ที่มุ่งเน้น การดำเนินกิจการช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรและประสานความ ร่วมพัฒนา สังคมทั้งในด้าน กายภาพและด้านจิตใจ ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานในส่วนภาครัฐ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรคุณคุณาธาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่ เป็นพระเถระต้นแบบในการสนองงานมหาเถรสมาคม ด้วยการสงเคราะห์เกื้อกูลพัฒนาบูรณาการสอดคล้องกับธรรมนูญ สุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแนวทางการพัฒนา ที่ยั่งยืน พระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุข โดยการ ดำเนินการสนับสนุนงานด้านสาธารณสงเคราะห์ ตามพระธรรมวินัย ดังนั้นการที่ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรคุณาธาร ได้ส่งเสริมการรักษาช่วยเหลือเยียวยาแก่พระสงฆ์และ พุทธศาสนิกชนนับเป็น บุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ เป็นการเกื้อกูลแก่พระสงฆ์สามเณร ได้ปฏิบัติตามครรลอง พระธรรมวินัยเพื่อการบำเพ็ญสมณธรรม ได้อย่างแท้จริง และเกิดประโยชน์แก่สาธารณชนโดยส่วนรวม ท่านทั้งหลาย การดำเนินงานด้านการสาธารณสงเคราะห์ในความหมายนี้ ไม่ใช่ลาภสักการะหรือสิ่งอื่นใด แต่คือการปฏิบัติสากิจที่ปราศจาก โลภะโทสะโมหะ สมควรแก่การปฏิบัติ เพื่อความสุขสวัสดีแก่ ตนเองและ เพื่อความสันติสุขแก่คณะสงฆ์ชุมชนสังคมประเทศชาติ และพุทธบริษัททั้งมวล ขอให้ ดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์นี้อย่างต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมให้พระสงฆ์ สามเณรและพุทธศาสนิกชน มีความรู้ความสามารถในด้าน งาน สาธารณสงเคราะห์ เพื่อเป็นกำลังในการเกื้อกูลประโยชน์ของหมู่คณะ และส่วนรวมยิ่งขึ้นไป ในนามเจ้าคณะคณะใหญ่หนเหนือและ ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ขออนุโมทนาต่อท่านเจ้าคุณพระราชวชิรคุณาธาร และท่านพระเถรานุเถระต่อถึงท่านผู้มีเกียรติและภาคีเครือข่ายทุกท่าน ซึ่งมีกุศลเจตนาสมานฉันท์ร่วมกันสนับสนุน ในการดำเนินงานด้านการสาธารณสงเคราะห์ด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีกุศลสมานฉันท์ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุน ให้วัฒนาถาพรโดยยิ่งขึ้นไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจน อานุภาพแห่งกุศลเจตนาในกะในพระวรพุทธศาสนา โปรดอำนวยพรให้ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรคุณาธาร พร้อมผู้บริหารคณะแพทย์พยาบาลสาธารณชนทุกท่าน ได้เจริญด้วยจุลพิภรชัยมีกำลังกายกำลังใจกำลังติปัญญาสมบูรณ์ทวีตรีคูณ ดำรงผาสุขวิหารธรรม เพื่อเป็นหลักข้อ เป็นหลักชัยดุจร่มโพธิ์ร่มไทรที่พึ่งพาพำนักของเหล่าพุทธบริษัท สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีผาสุกวิหารธรรม เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
ลำดับที่สอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางมูลนากนายแพทย์ประทีปจันสิงห์รับมอบแผ่นป้ายเงินสดเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์อาคารคลอดผู้ป่วยในจำนวน เก้าสิบ เตียงให้กับโรงพยาบาลบางมูลนากจังหวัดพิจิตรจำนวนเงิน ห้าแสน บาท บริจาคโดยพระราชวชิรคุณาธารหลวงปู่ทองดีอนิโคค่ะ ลำดับที่สามผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งนายนิเวศอินสุวรรับมอบเงินบริจาคเป็นสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่นักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง จำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท บริจาคโดยพระราชวชิรคุณาธารหลวงปู่ทองดีอนิโคค่ะ ลำดับที่สี่ นายแพทย์โชติภาวะสุทธิกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิจิตร รับมอบของเยี่ยมผู้ป่วยค่ะ